ถูกหลอก เงินกู้ออนไลน์ ที่ไม่มีจริง เงินกู้ทิพย์ หลอกอ้างว่าก่อนได้รับเงินกู้ จะต้องเสียค่าบริการ ค่ามัดจำ หรือค่าดำเนินการต่างๆ ให้โอนเงินให้เรื่อยๆจนสุดท้าย ก็ไม่ได้รับเงินกู้จริงตามที่กล่าวอ้าง จะทำอย่างไรแก้ปัญหายังไง และจะเริ่มต้นแบบไหน คิดไม่ออกบอกไม่ถูกมืดแปดด้านไม่รู้จะไปทางไหนปรึกษาใคร หากท่านเป็นผู้ได้รับความเดือดร้อนเสียหาย จากการกระทำอันมิชอบด้วยกฎหมายไม่ได้รับความเป็นธรรมและไร้ที่พึ่ง ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ชปท ยินดี ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า หก หรือ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า ห้า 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 ขอบคุณครับ